สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านอยู่กับผมนัทโยใน Monster Hunter Now ครับผมกำลังติดงอมแงมเลย ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้เล่นมาจนถึง HR 28 แล้วก็เนื้อเรื่อง Chapter ที่ 8 เจอกับ Raging Flame หรือว่า Anjanath นั่นเองครับผมเจ้าไดโนเสาร์สุดป่วน เดี๋ยวจะลองไปสู้กันดู แล้วก็อาวุธชุดเกราะที่ใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้ มี def อยู่แค่ประมาณแบบ 224 ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ มีของ rare 3อยู่ประมาณ 2-3 ชิ้น <laughs> ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันนะ แล้วเราก็ไม่มีเพื่อนซะด้วยนะ ไป โอ้ย ตัวใหญ่จุงเบย Anjanath โอ้ยไถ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  อันนี้สู้ยังไง ล็อกเป้าที่ขา เขาว่ากันว่า โอ้โห โอ้ย เกือบไปแล้ว ไม่รู้ กระโดดใส่ไปก่อนเลยแม่งเอ้ย ท่าไม้ตายไปก่อนนะ เขาบอกว่าตีขาให้มันล้ม โอ้ย ครึ่งหลอดแล้วเว้ย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ใช่ว่าโดนทีเดียวร่วงนะ นัทโย เบรกล่วงแล้ว ล้มแล้ว เอาแล้วครับ จังหวะล้มเนี่ยแหละ โอ้ย เฮ้ย ได้ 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 เฮ้ย เราไม่เสียเลือดเหรอวะเนี่ย เร็ว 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 มันกำลังเมอ มันกำลังเมอ โอ้ย ทุกคน มันทำไมมันเชื่อง easy แบบนี้ <laughs> อันนี้เราจังหวะดีนะ ไม่เสียเลือดเลย perfect ใช้เวลาไป 46 วินาทีนะ โห ได้เกล็ดแรสี่ ไอ้พวกของเนี่ย ผมบอกเลยว่าต่อให้เราสู้มอน4ดาวเนี่ย บางทีก็ยัง drop แค่ของ rare 1อยู่นะฮะ และเราก็ Hunter Rank Level Up เป็น 29 เรียบร้อย เย่ จบ chapter ทุย จบ chapter 8 แล้วนะครับ Raging Flame ไหนทำได้นะโย แล้วเขาบอกว่า chapter 9 เนี่ย จะเป็นอะไรเนี่ย Bright Light and Beast มาถึงอะไรเนี่ย ให้ ฆ่ามอนที่ทะเลทราย ให้ฆ่ามอนใหญ่5ตัว แล้วก็เก็บของเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็ อุ๊ย มีคูรูยักษ์คู่มาพอดี อ้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถ ได้ข้อมูลมาอีกอย่างหนึ่ง ผมก็สามารถอัปเดตเพื่อนๆได้ก็คือมอนเนี่ยมันจะรี ทุกๆ3ชั่วโมงนะครับผม มันจะเป็นเวลาก็นับไป7โมงเช้า 10โมง บ่ายโมง 4โมง แล้วก็ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็จะวนไปเรื่อยๆนะ นี่เจอกับคูรูยาคู่ว่ะ ขอ solo hunt หน่อย 3ดาว นี่ครับ ถ้าเราอยากเบรกหัวเราก็อัดไปที่หัว อยากตีขาก็เบรกไปที่ขา เรียบร้อยฮะ 3ดาวก็เอาผมไม่อยู่ แล้วก็อาวุธ ที่มีหลากหลายตอนนี้เท่าที่ผมลองเนี่ย ผมรู้สึกว่าดาบโล่เนี่ยมันจะเล่นง่ายแล้วก็พลิ้วที่สุดสำหรับผมนะ มีมอนมันเกิดพอดีทุ่มหนึ่งพอดีเป๊ะเลยฮะ จังหวะดีจริงๆสำหรับการอัดคลิปในวันนี้ เราจะได้ฟันมอน กันรัวๆ เดี๋ยวเราก็จะไปตีตัวนี้ ก็ให้ดูบิวสำหรับเซตผมที่ใช้ตอนนี้นะ ก็ดูที่อาร์โม่ก่อน ใช้หัวเป็นคูรู HP 3 นะครับผม อัปเกรดมาเรื่อยๆ อันนี้มันจะได้ skill Lock On เดี๋ยวพออัปเกรด 4 ได้เนี่ย มันจะได้ Crit Eye เพิ่มครับ ส่วนตัวเสื้อเนี่ยใช้เสื้อ Leather Set เลย ซึ่งได้ Attack Boost มาตั้งแต่เลเวล 1 แล้วนะครับ ก็เพิ่มค่า Attack ตอนนี้ แขนใช้แขนของกีรอสนะครับผม จริงๆว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเปาลูมุ เปาลูมุก็ อยู่ไหน เปาลูมุมันจะได้ Concentration นะครับ ตีแล้วเกจ skill ไม้ตายมันจะมาไวขึ้น ผมก็กะว่าจะใช้อันนี้ แต่ว่าของยังไม่ครบ ปึ๊บ แล้วก็กางเกง อันนี้เป็นกางเกงกีรอสนะครับผม จะมีพาราไลท์ ส่วนอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร ส่วนรองเท้าเหรอ <laughs> เป็นคูรูนะครับ ได้คลิไอเหมือนกัน แล้วก็ดาบ ตอนนี้ดาบโล่ผมอัพ อันนี้อยู่ฮะ นี่ จะลองใช้คอมโบดาบชาดูนะครับ แล้วก็ให้มันเก็บเกจ ปึ๊บ เซตนี้ เดี๋ยวเราไปลุยกับ ปูเก้ปูเก้ด้วยดาบชา แป๊บนึงนะ ผมใส่ดาบชาแล้วใช่ไหม ดาบชาก็เป็นของดีอยู่เหมือนกันนะทุกคน โอ้สไลด์กลับเข้าไป ฟาดอันติไปเลยแล้วกัน ไม่อยากเก็บไว้นาน เนี่ยช้าแล้วเห็นไหมทุกคน ดาบชานี่มันก็ช่วยเซฟได้ จริงๆเกมเนี่ยมันเหมือน Monster Explore ถ้าใครเคยเล่นนะ เป็นของมือถือเหมือนกัน เล่นแนวตั้งแล้วก็ปัดสไลด์หลบเนี่ยนะ แต่ว่าไอ เวอร์ชันนั้นมันไม่เข้าไทยนะครับผม เรียบร้อย เรียบวุฒโอ้ยอาจารย์นะอยู่ใกล้ๆ <laughs> เหมือนใกล้นะ แต่ต้องเดินออกจากบ้านไปล่า แล้วก็กีรอสอยู่รอบๆ โอเค ก็เดี๋ยวจะเดินออกไปล่าแล้วกัน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาซัดอาจารย์นัดกันอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะ perfect kill ได้หรือเปล่านะ ไป ลุย มันกัดโหดว่ะ มันทำอะไรวะเฮ้ยหาง หลบล็อกหลบล็อกหลบมาทางนี้ปัดโอ้ยมันร้องแล้วมันร้องแล้วเกตอันติเราไม่เต็มด้วย ทำไมตัวนี้มันถึกจังวะ ล้มได้แล้วเพื่อน ผมจะเก็บอันติไว้ปิดฉาก แต่ต้องใช้แล้วล่ะ สวยงาม ได้อยู่ฮะทุกคน ถ้าไม้ตายดาบโล่นี่มันแรงดีจริงๆเลยนะ วันนี้เราเก็บอาจารย์นัทไปได้2ตัว ขอของดีๆหน่อยนะ เมื่อกี้ผมก็ลืมเปิดให้ดูเลยว่า ไอเทมที่คราฟได้จากชิ้นส่วนอาจารย์นัทมีอะไรบ้างนะ โอ้ยได้ของแร4ได้แร3ด้วย นี่ก็มาดูกันหน่อยละกัน ในส่วนของอาวุธนะฮะ นี่ก็สามารถ โอ้คราฟดาบโล่ไฟแร4ได้เลย แต่ต้องหาชิ้นส่วนเพิ่มนะครับผม ส่วน skill ได้อะไรบ้างวะ ดูสิ มี Rising Tide ตอนเกรด8 ถ้าอัปเกรดน่าจะอีกยาวฮะ แล้วมีอะไรอีก เปิดให้ดู โอ้ยดาบใหญ่ True Charge Slash ดาบใหญ่ผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะ ก็มีค้อนนะครับผม เขาบอกว่าอาวุธพวกค้อนกับดาบใหญ่จะค่อนข้างใช้ skill play สูงนะ มีดาบยาวด้วยคาตานะ แล้วก็ธนูไฟ แล้วก็ปืนไฟนะครับผม ส่วนชุดเกราะ อยากรู้เหมือนกันว่า โอ้โห มาถึงก็เป็น rare 4เลยว่ะทุกคน ได้ไฟ attack นะครับผม ที่หมวก Special Boost 10% damage โอ้ skill ท่าไม้ตายแรงขึ้น 10%เลยว่ะ แขนเป็นไฟ attack นะครับผม ไฟ Resistance Peak Performance ถ้าเลือดเราเต็มใช่ไหม ถ้าเลือดเราเต็มจะ Attack เพิ่มขึ้นอีก 30 หน่วย อันนี้ก็เป็นชุด Anjanath นะครับผม ก็ chapter ที่ 9 ต่อไปเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเราจะปลดตัวอะไรออกมานะครับ เดี๋ยวถึงแล้วยังไงก็จะมารีวิวให้ได้ชมกันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมไปทำดาบชาก่อน พาราไลท์นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ